ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ระยองกันก่อนนะคะ ซึ่งทางด้านที่ระยองค่ะก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งรายนะคะ หลังจากที่ไม่พบติดต่อกันมาถึง สิบ วันแล้วนะคะ ในส่วนของโรงพยาบาลระยองเองค่ะ ก็มีการส่งผู้ติดเชื้อโควิดกลับบ้านนะคะ ถือว่าเป็นการรักษาหายเป็นปกติเป็นรายสุดท้ายของโรงพยาบาลค่ะ นายชนะเอี่ยมแสงนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายอนันต์นาคนิยมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง และนายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพ ชาตรีนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองร่วมส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายสุดท้ายของโรงพยาบาลระยองกลับบ้านหลังจากที่หายดีแล้วนะคะพร้อมกับได้ทำการปิดให้บริการหอผู้ป่วยติดเชื้อระบบทางเดินหายใจโควิด สิบเก้า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองกล่าวค่ะว่าการส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรายสุดท้ายกลับบ้านนอกจากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยในการกลับไปใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัวและก็สังคมแล้วและก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงความเชื่อมั่นนะคะว่าแพทย์ของโรงพยาบาลระยองนั้นนะคะสามารถที่จะรักษาผู้ป่วยโควิดจนสถานการณ์เริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลระยองมีผู้ป่วยรายแรกเข้ามาหลังจากนั้นสถานการณ์การระบาดนะคะก็เริ่มดีขึ้นนะคะ โรงพยาบาลระยองได้มีการวางแผนรับมือกับสถานการณ์โควิดเอาไว้ล่วงหน้าในระดับหนึ่งแล้วโดยวางแผนให้อาคารร่วมสุขเป็นสถานที่รับผู้ป่วยทั้งหมดมีการปรับปรุงห้องพิเศษเป็นแรงดันลบ สิบแปด ห้องและหอผู้ป่วยแรงดันลบเพิ่มอีกสองหออยู่ตึกร่มสุขชั้นสองและก็ชั้นสามซึ่งก็สามารถรับผู้ป่วยได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ รายแต่ว่าการระบาดครั้งนี้ค่ะมีผู้ป่วยมากนะคะสูงถึง สี่ร้อยสามสิบสาม รายซึ่งก็เกินกว่าที่โรงพยาบาลระยองนั้นจะรับไหวนะคะจึงต้องมีการเปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นมาอีกสามแห่งได้แก่ศูนย์รวมใจรักระยองหนึ่งที่หวายกลองอำเภอบ้านค่ายศูนย์บูรพาประชารักษ์นะคะที่ค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าที่อำเภอสัตหีบและศูนย์รวมใจรักระยองสองที่โรงแรมชมดาวอำเภอเมืองระยองซึ่งในการให้การดูแลผู้ป่วยในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีผู้ป่วยได้รับการดูแลรักษาจนหายกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านได้ตามปกติและในวันนี้ถือว่าเป็นการส่งผู้ป่วยรายสุดท้ายนะคะรายที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นะคะย้ายออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านค่ะ ส่วนทางด้านนายชนะเอี่ยมแสงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านก็บอกนะคะว่าล่าสุดเนี้ยจังหวัดระยองพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งรายหลังจากที่ไม่พบผู้ติดเชื้อมานานร่วมกันสิบวันแล้วนะคะจากการตรวจเชิงลุกในสถานประกอบการซึ่งก็เป็นคนไทยเพศชายวัย สี่สิบสาม ปีอาศัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีเป็นพนักงานขับรถให้กับผู้บริหารตอนนี้ค่ะกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยผู้ป่วยคนนี้ไม่แสดงอาการนะคะผลการตรวจเชื้อก็คาดว่าน่าจะติดเชื้อมาก่อนหน้านี้แล้วจึงทำให้มีโอกาสในการแพร่เชื้อต่ำมากส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนก็ถูกกักตัวและก็ตรวจหาเชื้อแล้วด้วยเช่นเดียวกันพบว่าภรรยาติดเชื้อนะคะส่วนลูกอีกสองคนไม่พบเชื้อค่ะและคนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงนะคะก็ไม่พบเชื้อเช่นเดียวกันแล้วก็กำลังดำเนินการตรวจหาเชื้อของพนักงานในบริษัทครบทุกคน